สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับผู้รักษาบูธประตูนะครับบอลทองนะครับที่โหดกว่าผู้รักษาประตูบอลดำบางคนอีกครับ นั่นก็คือนะครับ Mike Maignan นะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับจากทีม ล็อกลี่นะครับถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆของเขากันนะครับ ไม้ไม้เมยองเนี่ยมีส่วนสูงที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับอายุยี่สิบห้าปีครับเป็นคนที่ถนัดเท้าขวานะครับ ก็เลเวลต่ำของเขาเนี่ยอยู่ที่สามสิบสี่นะครับ เรามาดูค่าการเป็นผู้รักษาประตูของเขากันนะครับ มาเริ่มต้นที่ พลังเตะนะครับเขามีพลังเตะอยู่ที่แปดสิบห้านะครับส่วนพลังกระโดดเนี่ยอยู่ที่แปดสิบแปดแล้วก็ความสมดุลทางร่างกายเนี่ยอยู่ที่แปดสิบเก้านะครับ เรามาดูค่าผู้รักษาประตูโดยรวมของเขากันครับเริ่มต้นจากความสามารถในการเป็นผู้รักษาประตูนะครับอยู่ที่เก้าสิบสี่ความสามารถในการรับบอลนะครับอยู่ที่เก้าสิบสองความสามารถในการปัดบอลเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสี่ครับส่วนปฏิกิริยาการตอบสนองของการเป็นผู้รักษาประตูเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบหกเลยนะครับสูงมากเลยนะส่วนความสามารถในการเข้าตัดบอลเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสี่เช่นเดียวกันครับ ก็เขานะครับจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับสไตล์ Offensive นะครับ Goalkeeper นะครับ เรามาดูกันว่าในเกมเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะครับวันนี้เราก็จะเลือกนะครับที่จะใช้นะครับ บอทนะครับหกดาวนั่นคือซูเปอร์สตาร์นั่นเองครับดูว่าเจอทีมอะไรนะครับ โอเคครับวันนี้เราเจอทีมโรม่านะครับทีมที่เราเลือกที่จะเล่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ วันนี้นะครับเรามาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม นั่นเองนะครับ เรามาดูกันว่าฟอร์มของ Mike Maignan เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ส่วนตัวนะครับผมก็ได้ใช้นะครับ Mike Maignan นะครับมาหลายเกมก็รู้สึกว่า เขาเก่งกว่าผู้รักษาประตูบอลดำบางคนนะ บอกก่อนนะครับว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผม เราก็จะเน้นไปทางเกมรับมากกว่าเกมรุกนะครับ จะได้ดูว่าผู้รักษาประตูของเราเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ จังหวะนี้ผมจะปล่อยไหลนะครับ จะได้ดูว่าความสามารถในการผู้รักษาประตูของเขาเนี่ยเป็นไงบ้างครับ เราลองปล่อยให้เขาไปยิงดูนะครับ ว่าการยิงตำแหน่งเขาเป็นไงบ้าง อือหือ อันนี้คือยิงจ่อๆนะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงประตูนะครับ น่าเสียดายนะครับ อาจจะกดแรงไปนิดนึงนะครับ จังหวะนี้ผมจะลองปล่อยไหลดูนะครับ ให้ไปอยู่หน้าประตูอีกรอบหนึ่งครับ ว่าเขาจะสามารถเซฟได้อีกครั้งไหม เดี๋ยวเราจะลองทำบอลเสียดูนะครับ ว่าเขาจะสามารถเซฟได้อีกครั้งหรือเปล่า มาดูนะครับ ลูกยิงนะครับ หน้าปากประตู เป็นไงครับ แต่ว่าผมว่าลูกนี้มันจะยิงตรงตัวเกินไปนะครับ ทำให้รู้สึกว่าเซฟได้นะครับ เรามาดูลูกเตะมุมกันเลยครับ ว่าถ้าโดนเตะมุมเนี่ย เขาจะรับได้หรือเปล่า บอกก่อนนะครับ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่เป็นจังหวะเตะมุมของทางผมครับ ผมรู้สึกว่าไมค์มิยองเนี่ยเขายืนตำแหน่งได้ดีนะ เดี๋ยวเราจะลองปล่อยให้ บอทเนี่ยเล่นเกมสวนกลับดูนะครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็ผ่านไป สี่สิบเอ็ด นาทีแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จบครึ่งแรกแล้วนะ เกมนี้ผมอาจจะไม่ได้ค่อยยิงเยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราก็จะเน้นไปทางที่ว่าจะดูว่าผู้รักษาประตูของเราเนี่ยจะสามารถเซฟบอลได้เยอะแค่ไหนแล้วก็ดีแค่ไหนนะครับ ลูกนี้เป็นลูกอันตรายมากครับ แต่ต้องตัดทิ้งไปก่อนนะครับ ไปดูนะครับว่าจะไปได้แค่ไกลแค่ไหน โอ้โห น่าเสียดายนะครับ โอ้โห ขนาดจงใจหม่งเข้าประตูตัวเองนะครับ ผู้รักษาประตูนี่ยังไม่ให้ผ่านเลยนะครับ ถือว่าไมค์มีหองนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า มีปฏิกิริยาที่ดีมากนะครับ เราจะลองปล่อยเกมไหลดูนะครับว่า เขาจะสามารถยิงได้ไหมนะครับ ผู้เอ่อบอทนี่แหละครับสามารถยิงได้ไหม เห็นไหมครับ จังหวะของการยืนตำแหน่งผมว่าไอตัวของไม้มียองไม้ไม่ยองเนี่ยยืนตำแหน่งดีนะครับ ลองดูนะครับ น่าจะเป็นลูกสุดท้ายของเกมนะ โอ้โห น่าเสียดายนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วเราไปดูไฮไลท์การเซฟสำคัญสำคัญของไม้ไม่ยองกันนะครับ